ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะง่ายๆค่ะแค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะอยู่ข้างล่างคลิปนะคะให้คุณกดติดตามแล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะเพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะแค่นั้นง่ายๆข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะวันนี้ Mommy Tee News นะคะก็มีข่าวมาฝากเช่นเคยนะคะคลิปนี้นะเราจะมาพูดถึงประกันข้าวนะคะสำหรับคนที่ปลูกข้าวมากกว่า1ชนิดนะคะที่เคยได้โพสต์ไว้แล้วนะคะว่าน่าจะมีข่าวดีก่อนปีใหม่นี้นะคะ ทีนี้นะคะก็มีข่าวใหม่มาอีกว่าคนที่ปลูกข้าวนะคะมากกว่า1ชนิดขึ้นไปอาจมีเซ็งกันได้บ้างแล้วเพราะอาจได้ช้าหรือไม่ได้เพราะอะไรนะคะมาฟังข่าวกันเลยนะคะความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2563/64 หรือประกันราคาข้าวนะคะเพิ่มเติมจากกรอบวงเงินงบประมาณ 18,000 ล้านบาทนะคะเป็นเงิน 46,000 กว่าล้านบาท จำนวนเกษตรกรที่จะได้รับประโยชน์นะคะกว่า 4.5 ล้านรายเลยโดยมีความคืบหน้านะคะว่าเงินจำนวนดังกล่าวไม่เพียงพอสำหรับการจ่ายเงินชดเชยในส่วนของเกษตรกรที่ปลูกข้าวมากกว่า1ชนิดนะคะโดยจากข่าวนะคะเผยว่าในวันที่ 29 ธันวาคมนี้นะคะจะมีประชุมด่วนในเรื่องของการจ่ายเงินชดเชยเงินประกันรายได้เกษตรกรในกลุ่มเกษตรกรที่ปลูกข้าวมากกว่า1ชนิดจะทำอย่างไรนะคะเนื่องจากทางธกส.กับทางกรมส่งเสริมการเกษตรมีตัวเลขที่ยังไม่ตรงกันมีปัญหาจึงทำให้ยังไม่สามารถที่จะจ่ายเงินชดเชยประกันราคาข้าวให้กับเกษตรกรกลุ่มนี้ได้เพราะว่าเงินที่ขออนุมัติครม.ก่อนหน้านี้ประเมินแล้วมีไม่เพียงพอก็คือประมาณว่าก่อนที่เขาจะประเมินก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะจำนวนตัวเลขของเกษตรกรที่มาขึ้นทะเบียนมีไม่เยอะขนาดนี้ก็เลยเงินที่อนุมัติก็เลยไม่ได้มากขนาดนั้นทีนี้พอจำนวนเกษตรกรเนี่ยมาลงทะเบียนมากกว่าที่เคยลงทะเบียนในตอนแรกก็ทำให้เงินที่เคยอนุมัติไว้ไม่เพียงพอนะคะ ซึ่งในเบื้องต้นนะคะการพิจารณาจะต้องนำตัวเลขจำนวนเกษตรกรที่มาขึ้นทะเบียนในกลุ่มนี้มีเท่าไหร่และการชดเชยในแต่ละรอบจะต้องใช้เงินเท่าไหร่หากไม่รอบคอบนะคะเกรงว่าตัวเลขจำนวนเกษตรกรจะบวมขึ้นมาอีกในภายหลังก็คือจะมีเพิ่มเข้ามาอีกจะทำให้มีปัญหาอีกตามมาในการจัดสรรหางบประมาณนะคะ ดังนั้นค่ะเพื่อเป็นการสรุปตัวเลขให้ชัดเจนว่ามีเกษตรกรเท่าไหร่กันแน่ทางเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้แจ้งในที่ประชุมว่าไม่สามารถปิดกั้นไม่ให้เกษตรกรมาขึ้นทะเบียนได้ประเมินคร่าวๆนะคะจะมีประมาณ4ล้านไร่อย่างไรก็ดีนะคะต้องจับตาผลการประชุมในวันนี้ค่ะว่าจะมีการเคาะแก้ปัญหาอย่างไร ท้ายที่สุดแล้วนะคะจะต้องขอครม.เพิ่มเติมเป็นรอบที่2จากเดิมในรอบแรกนะคะได้มา 46,000 กว่าล้านบาทจะต้องเพิ่มอีกเป็นจำนวนเท่าไหร่ถึงจะพอนะคะหลังจากเมื่อผ่านคณะทำงานเห็นชอบแล้วก็ต้องส่งต่อให้นบข.เห็นชอบต่อไปก่อนที่จะส่งเข้าครม.ซึ่งในรอบนี้นะคะอาจจะขอพ่วงกับเงินค่าช่วยเหลือชาวนาในรอบ2อีกไร่ละ500 บาทสูงสุดรับ 10,000 บาทก็มีความเป็นไปได้นะคะ อย่างไรก็ดีเกษตรกรกลุ่มนี้ไม่ต้องกังวลค่ะรัฐบาลจ่ายแน่นอนหากมีการอนุมัติแล้วนะคะคาดว่าจะเป็นหลังปีใหม่แล้วนะคะเกษตรกรนะคะสามารถตรวจสอบสถานะการจ่ายเงินรายได้ข้าวนะคะจากธกส.ด้วยตนเองเลยที่เว็บไซต์นี้นะคะที่ Mommy Tee News ได้ขึ้นไว้นะ chongko.inbaac.com นี้นะคะเข้าไปเลยนะคะกรอกเลข13หลักกดค้นหานะคะก็จะได้เช็คได้แล้วว่า ตอนนี้นะคะสถานะเนี่ยเขาโอนเงินอะไรให้เรามาบ้างอันไหนที่อยู่ดำเนินการหรืออันไหนที่ยังมีปัญหาที่ยังไม่สามารถโอนได้นะคะนี่ก็คือความเป็นมาแหละว่าทำไมคนที่ปลูกข้าวนะคะ2ชนิดหรือมากกว่า1ชนิดขึ้นไปนั่นแหละถึงอาจได้เงินล่าช้านะคะเพราะว่า จำนวนตัวเลขที่มาขึ้นทะเบียนตอนแรกเนี่ยมันไม่ได้เยอะเท่าตอนนี้นะคะงบประมาณที่เขาจัดสรรมามันก็เลยมีไม่เพียงพอดังนั้นเขาต้องเข้าครม.ใหม่อีกรอบนะคะเพื่อเพิ่มจำนวนเงินงบประมาณที่ได้นะคะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ